สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สบายดีใช่ไหมอาจารย์
อ๋อสบายดีครับวันนี้ครับแข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรง
อืม
ช่วงนี้หนาวไหมครับ
โอ้ก็พอสมควรครับฝนตกครับฝนตก
โอเคครับ
ครับครับ
วันนี้ถามนิดนึง
ครับเชิญเลยครับ
ความเสี่ยงของพนักงานบัญชีในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ โอ้ความเห็นของผมนะครับความเสี่ยงในปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวที่สำคัญสำคัญนะครับความเสี่ยงก็คือหนึ่งนะครับ การทำงานต้องเป็นไปตามจรรยาบรรณของสภาวิชาชีพในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ คุณภาพของตัวสำนักงานบัญชีที่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของสภาวิชาชีพเช่นอะไรครับหนึ่งคุณจะต้องมีการรักษาองค์ความรู้นะครับในคุณภาพของการทำงานของสำนักงานบัญชีนะครับในการทำบัญชีเนี่ยคุณจะต้องทำบัญชีเนี่ยยกตัวอย่างนะครับทำบัญชีให้ถูกต้องให้ครบถ้วนเป็นไปตามรายการค้าที่เกิดขึ้นแต่มีสำนักงานจำนวนไม่น้อยนะครับใช้วิธี ลงบัญชีแบบลัดขั้นตอนอะลัดขั้นตอนอย่างเช่นอะไรฮะกิจการนะครับมีบัญชีที่มีบัญชีเงินฝากธนาคารมี bank statement อะถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านอะแต่กิจการไปปรับลงบัญชีเดินด้วยบัญชีเงินสดนะครับโดยไม่ได้เอา bank statement มาลงเนี่ยอันเนี้ยมันจะขัดต่อหลักการที่เรียกว่าความครบถ้วนของรายการค้าที่ผ่าน bank statement เพราะสำนักงานถ้าเกิดคุณไม่มีคุณภาพเนี่ยคุณไปปรับลงบัญชีนะครับ bank statement บัญชีธนาคารแต่ละบัญชีโดยไปปรับยอดคงเหลือสามสิบเอ็ดธันวาคมของปีหกสามอย่างเงี้ยปรับกับเงินสดปรับกับลูกหนี้เงินยืมกรรมการปรับกับเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการอันเนี้ยถือว่าคุณภาพไม่มีละ พอคุณภาพไม่มีปุ๊บเนี่ยเวลาคุณถูกตรวจสอบฮะ ลูกค้าก็จะถูกประเมินภาษีในจำนวนที่สูงกว่าค่าบริการตัวความเสี่ยงตัวที่สองในเรื่องความอยู่รอดนอกจากไม่มีคุณภาพแล้วราคาครับ ราคาที่คุณคิดค่าเสนอบริการเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยคุณเสนอค่าบริการที่ต่ำนะครับเช่น สองพัน สามพัน บาทต่อเดือนโดยที่คุณภาพของงานเนี่ยคุณตัดออกหมดเพราะฉะนั้นคุณภาพของงานที่แท้จริงเนี่ยคุณจะต้องทำให้ครบองค์ประกอบที่บัญชีที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดทางที่มาตรฐานการบัญชีที่หลักการบัญชีเทียบรองทั่วไปทำแกปต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่ากำหนดจะต้องทำอะไรบ้างอันนี้คุณจะต้องทำให้ครบ การที่คุณไปออกงบการเงินโดย เอกสารก็ไม่สมบูรณ์สมุดรายวันขั้นต้นก็รวบรัดตัดตอนบัญชีแยกประเภทก็อาจจะทำแล้วไม่สามารถตรวจย้อนกลับไปหาเอกสารหลักฐานประกอบได้เจ้าพวกนี้จะเป็นความเสี่ยงตัวที่สองส่วนความเสี่ยงตัวที่สามเนื่องจากมีการแข่งขันราคากันมากนะฮะก็ไปดั้มราคาแข่งกันเพื่อได้ให้งานปริมาณเยอะๆพอได้ปริมาณเยอะๆค่าบริการอาจจะสูงจริงแต่ปัญหาของงานนะมันอาจจะสูงกว่าค่าบริการนั้นก็ทำให้ลูกค้าจำนวนหนึ่งเนี่ยทนไม่ได้กับคุณภาพงานที่มีดีก็ออกไปส่วนลูกค้าที่นิยมถูกๆก็จะเข้ามา ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ลูกค้าที่ออกไปก็จะพูดเสียงเดียวกันว่าคุณภาพของสำนักงานคุณน่ะมีปัญหา เพราะฉะนั้นในในสามข้อตรงนี้ข้อที่สี่นะครับก็อาจจะมีการเสียราคากันเพื่ออยากได้งานมาเยอะๆส่วนพอข้อที่ห้าเนี่ยพอรวบรัดตัดตอนไปปุ๊บปัญหาคุณก็จะเกิดปัญหามากขึ้น พอระยะยาวเนี่ยจะกระทบกระเทือนต่อการดำรงอยู่ของสำนักงานบัญชีคุณ และลูกน้องเองนะครับเมื่อได้ปริมาณงานที่เยอะก็ทำไม่ไหวแล้วครับ ยี่สิบสามสิบ บริษัทในปีหนึ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เกิดปัญหาลูกน้องลาออก นั่นก็จะเป็นปัญหากระทบต่อภาคส่วนๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับ พยายามทำสำนักงานบัญชีให้มีคุณภาพและให้ได้มาตรฐานตามจรรยาบรรณที่กำหนด ขอบคุณมาก สวัสดีครับ